โอ้โหการ์ตูนแคทนายทำเค้กเองเหรอ
ใช่ใช่ฉันทำเพื่อลูกๆของเราทุกคนเลย
นี่นี่พวกนายไม่สงสัยเหรอว่าทำไมพ่อเราถึงเอาเรามาอยู่ที่นี่
พ่อของฉันบอกว่าลูกของคุณการ์ตูนด็อก โดนคนคนหนึ่งจับไป
พ่อฮะช่วยผมด้วยพ่อ อย่าทำอะไรผมเลยครับ ปล่อยผม
พอวันรุ่งขึ้นพ่อของการ์ตูนด็อก ก็มาเจอลูกของเขาบาดเจ็บ
ขนมมาแล้วจ้าขนม
เออขนม เออขนม
อะไรกันเนี่ยเด็กๆอย่ารังแกกันสิไม่เป็นไรนะลูกเดี๋ยวพ่อไปซื้อห่อใหม่มาให้นะรอพ่อตรงนี้นะลูกนะ เดี๋ยวก่อนดิการ์ตูนเมา
เนอโป้นายทำอะไรน่ะทำไมไม่ซื้อมาให้พอดีกับจำนวนลูกของเราฮะ
ไม่ต้องห่วงนะลูกเดี๋ยวพ่อจะรีบซื้อขนมไปให้อยู่ไหนนะโอ้อยู่ในตู้นี่เองเหลือห่อสุดท้ายพอดีเลย เฮ้ยค่อยยังชั่ว โอเค ห่อนี้ละ <laughs> ลูกต้องชอบแน่ๆเลย เฮ้ยการ์ตูนเมาส์นายมาทำอะไรที่นี่เนี่ยฉันบอกให้นายอยู่ในบ้านไงอ่านะฉันมาแค่แป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับแล้ว พระเจ้าช่วย นั่นมันตัวบ้าอะไรเนี่ย
ลูกจ๋า ไม่ดิ้นนะจ๊ะ อยู่นิ่งๆนะ เดี๋ยวแม่ จะไปหาอะไรในเซเว่นให้กินนะลูก ขอโทษนะที่ทำให้ลูกลำบาก รอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวแม่หาอะไรให้กินโอ้เจอแล้ว
ฮะ อะไรนะ
นั่นไง อาหารเย็น
เอ้ยอย่านะอย่าเข้ามานะโอ้โอ้
วันนี้กินขนมแล้วกันนะลูก
เฮ้ยนั่นมันเกิดอะไรขึ้นนะการ์ตูนเมา
ให้ตายเหรอฉันบอกแล้วว่าอย่าออกมาเนอโป้มันเป็นความผิดนายที่นายซื้อขนมมาไม่พอ
อย่ามัวแต่ทะเลาะกันเลยฉันว่าเรารีบพาการ์ตูนเมาส์ไปหาหมอดีกว่านะ เออนั่นนะสิ ไม่ได้นะ ขนมของลูกฉัน ไปเอาขนมกลับมาขนมขนมโอเคฉันรู้แล้วเดี๋ยวเอากลับมาให้นะรอตรงนี้แป๊บ
เฮ้ยทุกคนอย่าไปเลย
เอาขนมกลับมาให้ได้นะ บ้าบอชะมัดดูสิเนี่ยจะตายแหละไม่ตายแหละยังขวงขนมอีกแล้วนั่นตัวบ้าอะไรน่ะ โอ้แม่เจ้าทุกคนดูสิตรงนั้นเล็บเท้าของมัน หุยกระโปรงของมันบานมากๆเลย ข้างในท้องของมันโตมากๆมันจะมีอะไรอยู่ในท้องหรือเปล่านะฉันขอซูมเข้าไปดูใกล้ๆหน่อย เฮ้ย มันมีบางอย่างดิ้นอยู่ในท้องของมันด้วยอะทุกคน พอซูมเข้าไปใกล้ๆแล้วเนี่ย มันมีหลอดอะไรบางอย่างเป็นทางเข้าไป ตรงนี้น่าจะเป็นคอของมัน ภายใต้ผ้าคลุมมันมีอะไรนะ ฉันขอมุดเข้าไปดูหน่อยดีกว่า หุย sister คนนี้เนี่ย ในใต้ผ้าคลุมไม่มีหัวแต่มีอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยอะ เฮ้ยเฮ้ยแย่แล้วทุกคนดูเหมือนว่ามันจะเห็นว่าเรากำลังแอบดูมันอยู่
สวัสดีจ้า ทำไมไม่เข้ามาดูใกล้ๆล่ะ เข้ามาดูใกล้ๆใต้ผ้าคลุมหน้าของฉันไหม
เฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ยโอ้ยเจ้าตัวนี้มันโผล่มาได้ยังไงเนี่ยออกไปออกไปโอ้โหทุกคนอยู่ดีๆก็มีอีกตัวโผล่มาการ์ตูนด็อกพยายามต่อสู้อุ้ยแต่เดี๋ยวก่อนทำไมร่างของมันล่องหนได้ทุกคนอุ้ยพอยิงไปร่างมันก็วาบหายไปเหมือนมีพลังงานบางอย่าง เฮ้ยมันอยู่ไหนเนี่ยมันอยู่ไหน เฮ้ยนั่นไงทุกคนเห็นไหม ร่างของมันเหมือนเป็นวิญญาณเลย
แกไม่มีวันฆ่าฉันได้หรอก วันนี้พวกแกจะต้องกลายเป็นอาหารของฉัน พวกแกทุกคน จะต้องเอาเลือดมาชโลมที่ผ้าคลุมหน้าของฉัน
เดี๋ยวก่อนค่ะทุกคนอยู่ดีๆคุณเฮจราจรมาจากไหนเนี่ย
ฉันรำคาญเสียงของเธอมันน่าหงุดหงิดโอ้นั่นมัน
เฮ้ย คุณซิสเตอร์คอลูกออกมาเต็มเลย
แม่ค่ะผมรักแม่ สู้มันเลยลูกลูกตื่นมาสิจ้าตื่นก่อนตื่น แม่หายแย่ผม
โอ้โหคอลูกออกมาเต็มขนาดนี้จะสู้คุณเฮจราจรได้หรือเปล่าเรามาดูกันเลยค่ะทุกคน
เข้ามาเลยฉันไม่กลัวเธอหรอก เธอมันเป็นผีแม่ชีสกปรกเออฉันว่าเธอโรคจิตนะเนี่ยเธออาวุธอะไรเยอะแยะ
กล้าได้ยังไงถึงว่าฉัน นี่แน่นี่แน่นี่แน่
เฮ้ยคุณเฮจราจร พ่ายแพ้ย่อยยับเลยทุกคนทำไมเก่งอย่างนี้อะ
ฉันจะล้างแค้นให้ทุกคนเองนี่นะเจอนี่หน่อยเป็นไง โอ้โหบาซูก้าก็ทำอะไรมันไม่ได้การ์ตูนด็อก เฮ้ย ระวังด้วยลูกสมุนมันมาเต็มเลยเออมันมีแฝดเหรอเนี่ย
จัดการมันเลย
โอ้ยทำไมถึงได้น่ารำคาญอย่างนี้ คนคะคุณแม่เฮดโผล่มาได้ไงเนี่ย ดูเหมือนว่าคุณแม่จะโกรธมากๆเลยแล้วคุณแม่จะสู้ได้หรือเปล่าเอ้าหายเฉย ไม่มีใครสู้ฉันได้หรอก ไหนไหนไหนขอดูให้เต็มตาดิว่าเธอเก่งจริงหรือเปล่า อ่ะประลองกันอีกครั้งโอ้ยคุณแม่เฮดสู้เขาหุยทุกคนดูดิมันวับวับหายไปด้วยนะคะทุกคนแล้วใครจะเป็นฝ่ายชนะเอ้าคุณแม่เฮดแพ้เฉย ไหนลองสู้กับรถไฟโทมัสดิ อุ้ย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 หายไปอุ้ยมันวาร์ปทุกคนเฮ้ยมันวาร์ปหายไปเอ้าแล้วก็พ่ายแพ้อีกเช่นเคยทำไมเจ๊เก่งขนาดนี้คะเนี่ยไหนขอสู้อีกตัวหนึ่ง รถไฟสู้มันเลย
เอ้ยฉันจะเข้ามึงกับมันเอ้ย
โอ้โอ้ยโอ้โอ้มันหายไปโอ้พี่หลอกพี่หลอก มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ เป็นการต่อสู้ที่สนุกมากเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนบ๊ายบาย
เอาเฮ้ยไปไหนเนี่ยไปไหน